ทดลองเล่นเกม Marvel Snap ว้าวมาลอง deck ใหม่กันดีกว่า High Evolutionary นะครับ deck นี้มันมีอะไรบ้างลองมาดูกัน มา Misty Knight ข้ามไปก่อน อีกฝั่งหนึ่งมีลูกเคสด้วย ก็คือฝั่งนู้นจะเลือดไม่ลดนะฮะ แบบนี้ทำอะไรก็ลำบากหน่อยเพราะว่า ลดเลือดฝั่งนู้นไม่ได้ ก็ แต่ฝั่งนู้น มาลดเลือดเรารัวๆเลย นี่เด้งดึง ลงอะไรดี ดูดเอา Super Skrull ดูดมันดีไหมนะ จะได้เลือดไม่ลด ขอเอา Super Skrull ดูดพลังของลูกเคสหน่อยนะครับ ดึง โอเคเลือดไม่ลดแล้ว Misty Knight นี่จะคอยบวกเลือดให้เราเรื่อยๆเลยนะฮะถ้าเราเหลือ energy ในมือ โอ้โหฝั่งนั้นดึงฮัก ฝั่งเราดึง Abomination เทิร์นสุดท้ายลงอะไรดี ไม่มีการ์ดให้ลงแล้วครับ มาลุ้นกันว่าจะชนะไหม เหลือ energy ไว้นิดนึงนะฮะ โอ้ฝั่งนู้นเน้นตรงกลาง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเค รอดแล้วตอนนี้